ครับสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลนครเชียงรายขณะนี้ยังคงวิกฤตนะครับน้ำจากแม่น้ำกกยังคงหลากเข้าท่วมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและเพิ่มระดับขึ้นนะครับทำให้มีการแพร่กระจายเป็นวงกว้างซึ่งขณะนี้นะครับมีประชากรหรือว่าประชาชนในพื้นที่นะครับได้รับผลกระทบแล้วหลายร้อยหลังคาเรือนครับ ชาวบ้านในชุมชนที่อยู่บริเวณถนนสนามกีฬากลางอำเภอเมืองเชียงรายนะครับต้องใช้วิธีเดินเท้าออกมาด้านนอกด้วยความยากลำบากหลังน้ำจากแม่น้ำกกหลากเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้และเพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องบางจุดระดับน้ำท่วมสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตรทำให้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้นะครับเช้านี้จึงต้องเดินลุยน้ำออกมาด้านนอก เช่นเดียวกับชาวบ้านรายนี้ที่พักอาศัยอยู่ภายในตึกบริษัทที่อยู่บริเวณถนนแห่งนี้นะครับได้ถูกน้ำท่วมชั้นหนึ่งทั้งหมดและไม่สามารถอาศัยอยู่ได้จึงต้องเดินเท้าออกมาด้านนอกนะครับซึ่งยังไม่ทราบว่าจะต้องไปอาศัยอยู่ที่ใดพร้อมทั้งดอกบอกว่าด้านในยังคงมีประชาชนติดติดอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมากครับ
เอ่อตอนนี้ก็น้ำท่วมครับมีคนติดอยู่ข้างในด้วยครับตอนนี้ครับ
เยอะไหมครับข้างใน
เอ่อเยอะอยู่ครับผม คนก็กำลังเดินออกมาจากที่พักนะครับตอนนี้ครับแล้วก็น้ำก็ขึ้นสูงเรื่อยๆครับผมทุกชั่วโมงเลยครับ
อันนี้ก็เลยที่เราเห็นคนเดินกันออกมาเนี่ยคือว่าเขาไม่สามารถอยู่ได้กันแล้วนะ
ใช่ครับผมไม่อยู่ไม่ได้เลยครับผม
เพราะน้ำ
ต้องเดินออกมาเลยครับ
น้ำมันสูงเหรอ
ใช่ครับผม
เออเออแล้วข้างในนี่ก็คือเป็นชุมชนเยอะใช่ไหม
ข้างในเป็นชุมชนครับผม เอ่อท่วมตั้งแต่ขึ้นขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ครับ
โดยตลอดคืนที่ผ่านมาน้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมเขตเทศบาลนครเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายจนถึงถนนธนาลัยนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่น้ำไม่เคยท่วมถึงมาตลอดสามสิบปี ส่วนชุมชนริมฝั่งแม่น้ำกกในเขตเทศบาลนครเชียงรายถึงตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายก็ถูกน้ำท่วมไปตลอดแนวรวมถึงแลนด์มาร์คสำคัญของพื้นที่อย่างอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชที่ถูกน้ำท่วมสูงทำให้ต้องปิดการจราจรบริเวณห้าแยกโดยสิ้นเชิงและยังคงมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากพื้นที่จากหน่วยกู้ภัยตลอดทั้งวันครับ ครับขณะนี้นะครับได้รับรายงานว่าน้ำยังคงท่วมบริเวณถนนด้านหน้าท่าอากาศยาน จังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งไม่สามารถสัญจรได้แม้ว่าทางท่าอากาศยานยังเปิดให้บริการอยู่แต่ว่าขณะนี้นะครับเที่ยวบินถูกยกเลิกไปแล้วทั้งหมดดังนั้นผู้ที่จะเดินทางมายังจังหวัดเชียงรายต้องศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางด้วยครับ
ค่ะขอบคุณคุณปัดค่ะ